ศาลเจ้าสั่นสะเทือนรุนแรง อาเรียและเด็กหนุ่มต้องรีบวิ่งออกมา พื้นดินแยกออกเป็นรอยแยกสีทอง และเงามืดบางอย่างกำลังตื่นขึ้นใต้พื้น เจ้าคือกุญแจ จงยอมจำนนต่อโชคชะตาเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น อาเรียหันไปมอง เงาดำขนาดมหึมาเริ่มคืบคลานออกมาจากรอยแยก ข้าคือผู้เฝ้าประตูแห่งจันทราร่างเงาดำแปรเปลี่ยนเป็นอัศวินเกราะดำ ถือดาบใหญ่ที่เรืองแสงสีเลือด มันจ้องมองอาเรียราวกับรู้จักเธอ มีเพียงผู้ถือพลังแห่งจันทราสีน้ำเงินเท่านั้นที่คู่ควรข้ามผ่านข้าเด็กหนุ่มขยับตัวเตรียมต่อสู้ แต่เงาดำกลับหันไปมองอาเรีย มันหมายถึงเธอ อาเรียกำมือแน่น แขนของเธอเริ่มเรืองแสงรุนแรงขึ้น แต่ครั้งนี้มันรุนแรงจนเธอเริ่มควบคุมไม่ได้ ดาบสีเลือดฟาดลงมาเด็กหนุ่มใช้พลังสร้างโล่สีทองป้องกันไว้ทันเวลา ขณะที่อาเรียถูกพลังสะเทือนจนล้มลง พลังของอาเรียสร้างภาพลวงตาขึ้น เธอเห็นตัวเองในอดีตกำลังต่อสู้กับอัศวินคนนี้ เจ้าคือเธอนางที่ถูกสาปให้ลืมทุกสิ่งอัศวินพูดขึ้นทำให้อาเรียช็อก เธอคือใครกันแน่ ถ้าอยากรู้ความจริง จงสู้กับข้าอัศวินเงาดึงดาบขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่อาเรียกำหมัดแน่น เธอจะเลือกต่อสู้หรือถอยหนี อาเรียจะเลือกเผชิญหน้ากับอดีตของเธอ หรือปล่อยให้คำสาปกลืนกินเธอไป ติดตามตอนต่อไป